โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวเศรษฐีนะครับ แล้วก็เพื่อนๆแคลน BFF ทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้เป็นการแข่งกระชับมิตรนะครับBFF นะครับ จะเจอกับ
เริ่มเกม
SLAMDUNK นั่นเอง วันนี้ผมอยู่กับพี่นัทนะ 2-1
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่หก
2ใน 3เกมนะครับ ไทย โลกไทยตัดสินอวกาศ เก็บ 2-0 เลยไหมพี่นัท
จะดีแล้ว
จะดีเลย
เพื่อนเก็บใช่ไหม2-0นะ
Double 4
เขาดิเราดิ กระชับ2วันติดเลย
เพื่อนจะคูณ5แล้วอ่ะ
5
เพื่อนจะคูณ5แล้ว
ตายห่าแล้ว
ตาฉันแล้ว Double 10
โอ้สุไลมานด้วยอ่ะ
ตาฉันแล้ว Double 4 ตาฉันแล้ว 8
ตายห่าไม่ถึง10
Double 10
53%
แท็กซี่เขาอะเนาะ
เจ๋งอ่ะ คือเมืองถูกยึดไปแล้ว
ไม่กลัว
ไม่กลัว ลืมส่องเขาเลยอะ
ของเรา 52%
Double 10
พวกเขามีป้ายแดงด้วยอะ
เสี่ยงดวง
เอา ออกมา
เฮ้ยคนหนึ่งมาสายล้มนะ
9
เออว่ะอีกคนมาสาย อย่านะโอ้ยสวย
Double 10
ก่อนจะแข่งก็ชั่งจิตชั่งใจกันนะฮะว่าจะเล่นดาร์กมิลหรือเซเลน่าดี
เดี๋ยวเมืองฉันไป
สุดท้ายเลือกเซเลน่าเนาะ
ใช่
7
บิน
เสี่ยงดวง
นี่ มีออฟเกียนๆด้วยเหรอ
อย่าเอาเมืองฉันไป
เบิ้ลแล้ว
12
แต่ตัวนี้ไม่มีป้ายแดงไม่เท่าไหร่มั้ง
Double 12
เขาจะเล่น3หลังอ่ะเดี๋ยวคนนี้นี่ไง
สร้างแลนด์มาร์ค 7
มันจะเอาลายข้างล่างอ่ะ
เราเอาอะไรบนเลยไหม
เพราะมันทอย7เอาลาย ลายไหนก็ได้แล้วแต่จัดก่อน
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์
คูณสองด้วย
เบิ้ล 2ก่อนนะ
มาร์ค
ใช่เบิ้ลสองเบิ้ลสี่อ่ะเลือกเอา
Double 8
ไปเบิ้ล 8ชีวิต
ไม่เป็นไรขึ้น12เลยก็ได้
ตาฉันแล้ว
12ล็อกดีกว่าเผื่อ10มันยังได้ออกคุกได้นะ
ได้ได้ได้
เอางั้นดีกว่า
ล็อกไปเลย
Double 12ตาฉันแล้ว
11หรือเอาเบิ้ลบิน
เอาเบอร์ลินน่ะ
เบอร์ลินเหรอ
ใช่มาโกเบอร์ลินแล้วแต่
ได้
9
สวย
จัดให้จัดให้ตามคำขอครับ ผมกับพี่นัทนี่เล่นคู่กันโอ้นานมากละ
4
อ่ะเห็นไหมเดี๋ยวมันสร้างสามหลังไหม รอบยังเนี่ย
ยังไม่รอบเลยตัวนี้
10
อะไรวะ
อ้าว
104ไป10
5
นั่นไงเอาลายล่างจริงด้วย
ตาฉันแล้ว
ผมเล็ง7วัดโขงดีกว่า
เอาแล้วแต่
7
อ่ะ
เอาโอเค
วัดโขง ไม่ออกฝากด้วยนะที่เหลือ
เป็นไรจัดให้
Double 4
เอา
สุไลมานเบิ้ล4นะครับ
มันจะไป
Double
เอา
ได้ด้วยได้ด้วย
อย่าเอามือฉันไป
เขามีไกด์นะตัวนั้นน่ะตัว
อ่ะฮะ
เอเรียวปุกอะ
เดี๋ยวไปตกตรงสุไลมานเนี่ยแหละ
8
นั่นแหละสุไลมานมีโครง
โอเค
8
ใจแป้วเลย
เสี่ยงดวง อย่าเอาเมืองฉันไป
สามไหม
3เลย
อย่าเอาเมืองฉันไป
นะฮะ
สวย
สวยแล้วโอเค
โอเคได้ละ
Double 12
มาแล้วสิ
อย่าเอาเมืองฉันไป
ก็ตัดของเราไปคู่หนึ่งละ
11
เอาพลาดพลาดพลาด
เอาผมเหยียบแลนด์มาร์คเขาก่อนแล้วกันไอ้สามหลังเขาอะ
โอเคโอเค
ไอ้สามหลังเราสามหลังเรา
ตาฉันแล้ว 7
ชิบหาย
นี่ดีนะกันไว้ให้ดีนะกันไว้ให้
ไม่นะ
ชิบหายแล้ว
9
อ่ะเอาตรงไหนดี
เสี่ยงดวง
เอาแลนด์มาร์กก่อน
เอาแลนด์มาร์กก่อนลายล่างโอ้ยเกือบ
ลายล่างไป เดี๋ยวลายมันก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยลุ้นโขงมาไปลุ้นแท็กซี่เอา
จัดไป
สร้างแลนด์มาร์ค
ออกด้วยนี่วันนี้พี่นัทมาเซตนี้นะครับ
10
Dark Selena นะโข่งหมวกเก่าๆนะฮะยังใช้ได้นะแท็กซี่แล้วก็กล่องบินนั่นเอง
เย้
อะไรออกดีอะ
เมืองถูกยึดไปแล้ว
เอ้า
12เลย
ทำไมคู่ขี้
ไปเลยไปไกลๆ
ผมหมดแล้วเนี่ย
เอา
เอาอะไรดี
ไปเลยเบิ้ลยาวๆไปเลย
ยาวๆไปเลยนะอ่ะ
Double 12
ลุ้น 2ไปเลย
หรือเอา4
ตาฉันแล้ว
นั่นแหละ2กับ4อ่ะลุ้นเอา
2 4อ่ะ
6
ได้ไม่เป็นไรเฮ้ยงานเข้าแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
ใช้การป้องกันไหม
ชิปหายแล้ว อ่ะใช้ไป
ใช้การป้องกัน
โดนว่ะพี่
เรียบร้อย
Double
เล็ง 2 4ออก 6เฉยเลยอ่ะ
เอาเงินหายไปไหนหมดละ เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
เสี่ยงดวง
นั่นแหละแล้วก็ทอย10แล้วนะเดี๋ยวเก็บให้ที่เหลือ
โอเค
Double
โอ้ย
10
เบิ้ลอะไรเยอะแยะนะวะ
ใช่
เมืองถูกยึดไปแล้ว Double
ดึง
4
เราไม่ได้เล่นตามเกมเราเลยเนี่ยเบิ้ลบินเราเนี่ย
8
เกมไม่อวยเรา
เกมไม่อวยเรา
อย่าเอาเมืองฉันไป
เสียดายเสียดาย
4
ดูเขา
มันจะเอาลายอย่างเดียวเลยไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงถ้าเราตัดลายมันได้มันหมดติด
ตาฉันแล้ว
มันจะเอาลายอย่างเดียว
Double 12
ไม่เป็นไร ลุ้น2กับ5ไป
ตาฉันแล้ว
2 5นะ
Double 2
เบิ้ล12ไปเลย
ตาฉันแล้ว
จัดให้
11
ชีพหาย
ไม่เป็นไร มันจะซื้อตรงที่ยืนนั่นแหละ
เฮ้ยทำไมคู่ขี้ผมมัน
อ๋อ มันเล่นลาย งานงอก
คู่ขี้ลมหมดอะหมดได้ไงวะ
อย่าเอาเมืองฉันไป
อ่ะแก้ตัวใหม่ครับอีก
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
2 เกม
อ่ะ
มาเลยมาเลย
จัดมาอีก2เกม
ต้องเอาคืนแล้วนะ
เกมไม่อวยเราอ่ะ
เปลี่ยนเป็นดักมิวไหม
เปลี่ยนนะ แต่ว่ามัน skill มันไม่ออกนะ เปลี่ยนก็ได้เดี๋ยวบินออกบินออก
ลองดักมิวดู
สวัสดีค่ะ
ไหนว่าดาร์กเมลอยู่ไหน
ถ้าพี่นัทเปลี่ยนเป็นดาร์กมิลผมต้องเอาโข่งใส่แทนกล่องบิน
บินออก เอาอะไรใส่นะ
เอาโข่งไงใส่แทนกล่องบิน
อ๋อ
ดาร์กมิลกล่องบินทีมอยู่แล้ว
จัดไปให้มันออกกันนะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ไอ้มันออกเหอะ เราไม่ยอมจบแค่2เกมใช่ไหม
ใช่ เอาวะ
แต่เมื่อกี้เราทอยมั่วมากเลยเนาะ
ใช่ใช่มั่วมาก
ทอย4ออก10ทอยอะไรก็ไม่รู้ ทอย2 4ไป 6เฉยเลย
เอาไป
อ่ะไม่เป็นไรเรา ไม่พูดมากเราแก้ตัวดีกว่า
นั่นมันกันเราอวย มันรอพักก่อนสักแป๊บมันก็ยังดี
<laughs>
พักก่อนก็ได้ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
อะไรว่ามีบัฟห้ามเปล่า
ชวนผิดคนมาเนี่ยผม
15 กับ 11เนาะ
ไปไหนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมันก็มามันบอกแป๊บนึง
อ๋อเขาบอกแล้วใช่ไหมแป๊บหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
หวังว่าคงจะมีเราสองคนใครได้คนแรกบ้างเนาะ
เฮ้ยมันตัวนี้มันมีบินด่วนกับ ใช่ไหม
ใช่บินด่วน
อ๋อโอเค
บินด่วนบินทีม
อันนี้ได้อยู่ อะไรของมันวะ นี่มีใครบอกอะไร
ทำไมอ่ะ
ถึงจะเอาโข่งออกไหมแล้วก็ใส่ ซื้อต่อไปแทน
ก็ดีนะ
แต่โข่งมันป้องกัน50 บาทแต่มันได้อยู่แหละแต่ซื้อต่อมัน การ์ดแดงการ์ดแดงบวก5อยู่เลยการ์ดแดงออฟกระจอก
งั้นโข่งดีกว่าทั้งนั้นนะผมว่า โข่งดีกว่า แล้วเขาเปลี่ยนชื่อหรือเปล่าทำไมมันจำชื่อเขาไม่ได้ ผู้หญิงมาแล้วนะแต่ผู้ชายยังไม่มา
มันบอกแป๊บนึงเนี่ยมันกำลังเข้าเกมอยู่ เราจะแพ้ไม่ได้นะ
แพ้ไม่ได้นะครับ
อายคน
อายนะครับ
อายคน
สู้เพื่อหน้าตาตัวเองนะตอนนี้ เขาไปเปลี่ยนชื่อหรือเปล่า ในไลน์เขาใช้ชื่ออะไรสแลม ใช่ไหม
ใช่น่าจะ SLAMDUNK
ไอตอนแรกคนนี้เขาแคนในนี่นะ PH นะ แต่มาช่วยสแลมดังอ่ะแล้วก็คงจะเปลี่ยนชื่อด้วยผมก็หา
มัน
PH อยู่เนี่ย อ่ะลองดู
เนี่ยมัน SLAMDUNK 08ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่คนนี้แหละอ่ะมาละ อ่ะ ดักมิวนะไม่ใส่ธงมานะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ใส่ ไม่ใส่อยู่แล้วธง
ไปลุย อ้าวแข่งเกินไปแล้วใช้เพชร
เริ่มเกม
อ๋อไม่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 ใช่
อ้าวแล้วไม่บอก
เขาบอกว่าไอ้นี่
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
รอบนี้จะไม่ได้คะแนน
อ๋อ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ฮะ
จะไม่ได้คะแนนเพราะว่าเราชวนเพื่อนไปครบแล้วงานในวันหนึ่ง จะแพ้จะชนะก็ไม่มีคะแนนอ่ะผมอ่ะอันเนี้ยวันเนี้ยตาเนี้ย
ทำไมอ่ะ
Double 6
ไม่บอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่ตาต่อไปเดี๋ยวตาต่อไปเชื่อมเอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคะแนนไม่เอา
Double 8
โอ้ย double ด้วย
เอาค้อนมา
โอ้ย
Double 10
สุดยอดอ่ะ
ตาฉันแล้ว
ไม่มีด่วนจบไปเบิ้ลสี่ไปก็ได้ สวย
Double 4
25
หมวกอันนี้ก็มี
ตาฉันแล้ว
25นะ
จัดไป หมวกอันสีฟ้าก็มีแต่ว่าไม่ได้ใช้
Double
คิดว่าอันนี้น่าจะขึ้นดี
2ไม่นะ
เอ
กว่า
อมา
ยึดเมืองได้แล้ว
ธงขึ้นมาปุ๊บสวย
เลือกเมืองที่ต้องการ
เอาไหนอ่ะ
บินด่วนสวย นี่เลยลายล่างไปเลยหรือว่า
สีเขียวสีเขียวนะ
กัน สุพรรณบุรีก็ได้แล้วแต่
จัดให้
มีแท็กซี่ปะล่ะอ๋อแถวนี้ไม่มีแท็กซี่
ไม่มี
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่ดูดได้
แต่มีดูดอะ
เจ๋งอะ
เอา
ชิบหายดูดมันไปบิน
อ๋อ น้ำยาเดี๋ยวไหม เดี๋ยว
อ๋อมีด่วนเขามีด่วนอ๋อไม่ใช่ด่วนสิเขาตาเขาทอยพอดี
ใช่ใช่
กลายเป็นเริ่มเกมจากจุด
ไม่เป็นไรได้อยู่
ยึดไปแล้ว
บิน มีแบบนี้ด้วยเหรอ
มี
Double 8
เอาไม่เป็นไรงานมันเสียแล้ว
7
โอเค
อะไรพี่เล่นเกมอยู่ ค่อยบอก ก็บอกก็ได้เอาไงเอาหกนะ
6 6
ว่าแล้วหกเป็นไงล่ะ
Double 8
มีออกเกาะไหม
9
ป้ายแดงมีใช่ไหม เอาไม่ได้ใส่ใส่โครง
ไม่มีไฟแดงไหนหรอ
ป้ายแดงบวก5กระจอกใช่ไหมไม่เอา
จะตีบวก7ก็ได้แต่ออฟมันไม่สวย
มาลาสุไลมานแท็กซี่เขา
เครื่องรางเพียบ
Double 2 4
โอ้แล้วดู
เอาตัดมันไป
วางฉลาดด้วยนั่นน่ะ
ตาฉันแล้ว
ตัดมันไปตัดมัน
10ใช้การป้องกันนะไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว10
บินได้ไหมบินไหวไหม อยากได้แลนด์มาร์คมากันลายนี้ก่อน
Double 2 Double 12
มา
เสี่ยงดวง
อ้าวสายหลุด งานเข้าแล้วคัช
อย่าเอาเมืองฉันไป
ก็สายหลุดไปแล้วนะครับเดี๋ยวต้องเล่นอาศัยตามความเข้าใจกันแล้วนะฮะ
9
เบิร์น2นะครับ
Double 2
ชัวร์ๆนะช็อตนี้ เราโคงออกนะครับอ่ะคนเดียวไปเลย เอาที่สบายใจ
5
บินอีกไหม
อย่าเอาเมืองฉันไป
<laughs> โอ้โห อ่ะออกไปเลยโขง 100% นะ
10
10นะครับ อ่ะเขาตัดแล้วครับ
Double 2
โอ้บินด้วยครับสุไลมาน
อย่าเอาเมืองฉันไป ตาฉันแล้ว
อุสามหลังนี่ผมพลาดไม่ได้เลยเนี่ย
6ไม่นะ
โอเคครับผม
ยึดเมืองได้แล้ว
อ่ะบินด่วน
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมไม่ต้องดูดแล้วไม่ต้องดูดแล้วมึงมานี่ มานี่ อ่ะโอเค เขาต้อง12กับ11ครับถ้าจะตัด
10
10จบเลยนะฮะอ่ะเกมนี้ครับเสมอละ5-1ต่อ1เกม พี่นัทไม่บินผิดเมืองนะ อ๋อพี่นัทไม่ได้บินผมลืมผมบินทอย4จบไปนะครับ
4
เนี่ยคะแนนไม่มี โอ้ชีวิต <laughs> พาชาวบ้านเขาศูนย์ไปหมด
มาเลยมาเลย
ขอโทษแล้วกันเนาะ เดี๋ยวดูครับจะมีใครชวนหรือเปล่าถ้ายังไม่มีใครชวนเดี๋ยวผมชวนเนาะเพราะว่าผมชวนแล้วมันจะไม่ได้คะแนนกันนะครับวันนี้ผมชวนเพื่อนเล่นไปหลายคนแล้ว ขออนุญาตคอสักครู่นะฮะ
เป็นไงเป็นไง
สายหลุดสายหลุดสายหลุด
เป็นไงสายหลุดแล้วเป็นไง
สายหลุดแล้ว work ไม่ต้องโทรไหม <laughs>
โอ้ไปเลยไอสรุปว่าปิด
สวัสดีค่ะ
แบบเล่นแบบฟุตบอลเลยปิดต่อคนเลยคนต่อคนเลย
คนต่อคนเลย
ติดมันซื้อเมืองไหนเราก็ซื้อเมืองนั้น
ประกบตัวประกบตัว
ประกอบตัวมันไว้มันจะได้เดินเกมไม่ได้
ใครจะชวนรอบเนี้ย ไม่มีใครชวนผมชวนละ
ชวนไปก่อนนะ ชวนไปก่อนชวนไปก่อนแล้วเดี๋ยวออกแล้วผมชวนพีทเอง
ไม่เป็นไรคะแนนไม่เอา
เชื่อมเครื่อง
หรืออยากได้
อยากได้
<laughs> อยากได้คะแนน
เสียดายทองตอนนี้มันคูณ2อยู่
อ๋องกทองอยู่
มันไม่มีใครได้เลย
ใช่ใช่ไม่มีใครได้เลยผม พาจน
ไม่มีใครได้ไม่มีใครเสียเอาจัดการใช้เพชรไปเลยไม่มีใครได้ไม่มีใครเสียก็ไม่เอากัน
พาจนไปเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรโอ้ย20เพชร
ไม่ใช่ไม่ใช่เพชรผมหมายถึงพาคนอื่นจนทองจนคะแนนไปเลยเนี่ย อ่ะจวนนางฟ้าแป๊บ
เฮ้ยเดี๋ยว ลืมซื้อการ์ดยังไม่ได้ที่กดซะแล้ว
เมื่อกี้เราพลาดอย่างนะเขากันเกาะนู้นแต่เราไม่ยอมเปิดก้าวนะ อ่ะพร้อมนะ
พร้อม
ลุย
เริ่มเกม
เกม3ครับตัดสินนะฮะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อวกาศนะครับ โอ้อีอัน
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
งานเข้าแล้ว
อาจจะต้องไวต้องไว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันเล่น มันเล่นยากอยู่
Double 4
เฮ้ยทำไมเราไม่เคยได้คนแรกเลยวะ3กระดานเนี่ยไม่มีใครได้คนแรกเลยเนี่ย
งานมันเล่น 10 มันเล่นยากอยู่แหละเพราะว่า
Double 10
มันต้องไปตกไอ้นู่น
โหเบิ้ลด้วย
Double 8
ไม่เป็นไรปล่อยมันไป
ตาฉันแล้ว
เปิด9กันนะ
ได้ปะเหอะ
9 Double 6
แล้วเหลือเปิดตามมันไปตามมันไปเรื่อยๆ
เขาจะไป 10มันจะไป10ไปดิ
มันจะไป10เดี๋ยว มันจะไป 10
10
นั่นไง ฉลาดจริงๆเลย
มีป้องกันยันโจมตีเปล่า
เรื่อง
ไม่มีด้วย
จัดงานสร้างโคโลนี
ไม่แพงมั้ง
ตาฉันแล้วใช้การป้องกันนะ
แพงอยู่ 12M นะ
มีตัดปะล่ะ
เดี๋ยวดูให้ 70% เปิดอัตโนมัติไป
<laughs> ลองดู
ไม่นะ
โดนอยู่ดีละ
เอ้ย จัดการให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังเหลือ
7
พี่นัทพยายามบินบ่อยๆนะผมมีธงมาเผื่ออยู่ ลายล่าง โอ้โหแท็กซี่มาด้วย
5ตาฉันแล้ว
ผมไปละข้ามโลกละ
Double 12ตาฉันแล้ว
ถ้า6ผมจะบินได้ไหมเนี่ย
8
6ก็ไม่ได้ด้วย
7
แต่เกมนี้ฝากให้พี่นัทเล่นคนเดียวนะ <laughs> สายหลุดอีกแล้ว
Double 2
สายผมหลุดอีกแล้วนะครับ
8
โอ้โหเน็ต ทุเรศมากเลยนะโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง
10
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราจะทำการปิดเกมกันนะในเร็วๆนี้
ตาฉันแล้วกลางรี
แต่ผมต้องได้7นะฮะ
7
โอเคครับแล้วเดี๋ยวพี่นัทจะมาตบเมืองข้างๆนะ
ไม่นะ ยึดดาวได้แล้ว
ถ้าอีอันตัดไม่ได้นะครับ
4
อ่ะโอเคครับ ก็เทคนิค
ดาวฉันไป
เดิมๆนะสำหรับการเล่นทีมครับอีกคนนึงวางเมืองอีกคนนึงตบเมืองนะครับ
8
เนี่ยครับเราวัดโข่งไปจบข้างหน้าเอานะครับ โอ้ไม่ออกด้วยนะ
Double 12
มาแล้วนะครับเบิ้ลมาแล้ว
เสี่ยงดวง
ไปไหนก็ได้
5
ตัดได้นะครับเขาตัดได้
เย้
อู้บินด้วยนะฮะ
ดาวถูกยึดไปแล้ว ตาฉันแล้ว
มีไกด์ไหม อ่ะผม10ก่อนแล้วกัน
10
เพื่อโคงออกเนาะ ไม่ออกนะครับ
Double 12
มาแล้วฮะ นี่ใจคอจะลากอย่างเดียวเลยนะฮะเนี่ย <coughs>
Double 12
ตัดนะครับรอบนี้ตัดนะ
เอาดาวฉันไป
โหดนะครับ SLAMDUNK นะ
Double 2
เอาเบิ้ล2อ๋อบินนะฮะ
Double 12
เบิ้ล12ครับช็อตนี้ คาดว่าจะเบิ้ล4ต่อเนาะ
4
4ไม่เบิ้ลก็ต้องวัดโข่งอะครับแบบนี้
เอาดาวฉันไป
ไม่ออกเลยตัวละโข่งฝั่งผม จะบ้าตาย
เอาดาวฉันไป
ไม่บินก็ดีใจแล้วครับ
ตาฉันแล้ว
เอาผม25แล้วกัน
Double
อู้เบิ้ลผมยังไม่ปล่อยเลยเหรอ
ไม่นะ ยึดดาวได้แล้ว
อ่ะบินด่วนครับต้องขอละ
เลือกดาวที่ต้องการเลย
อ่ะโอเคนะครับ ก็จบไปนะครับเกม
ไม่นะ
โอ้ ไม่มียางฟ้าใช้
ยึดดาวได้แล้ว
โอเคเกมที่3นะครับเป็นทีมผมนะครับ BFF นะ ทุเรศมากเลยคะแนน น่าเกลียดน่าเกลียดศูนย์นักกระดาน โอเคนะครับชนะไป 2-1 นะครับแต่เป็นชัยชนะที่แบบเหนื่อยแล้วก็
มาเลยมาเลย
สุดๆเลยนะกว่าจะได้ชัยชนะจากการกระชับมิตรครั้งนี้นะครับยอมรับฝีไม้ฝีมือของอ้าวสายเข้าเดี๋ยวโทรไป ยอมรับเลยนะครับฝีไม้ฝีมือของแคนนี้นะ เก่งจริงๆนะครับ เดี๋ยวรอพี่นัทสักครู่หนึ่งนะครับ ก็ต้องขออภัยผู้ที่ติดตามรับชมคลิปเก่าๆด้วยนะครับที่ว่าบางคลิปนะครับเสียงจะมีปัญหานะครับอย่างคลิปที่ รีวิวกับน้องโมนะก็มีเสียงคลื่นแทรกนะครับเป็นหูฟังของน้องโมนั่นเองเมื่อวานก็อัดกระชับมิตรนะครับแต่ว่าไม่มีเสียงเกมนะครับมีแต่เสียงผมพูดนะก็เราจะทำการปรับปรุงนะครั้งต่อๆไปจะให้มันมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้ก็ น่าจะจบเท่านี้นะ เดี๋ยวลองคอกับพี่นัทนิดนึงเผื่อพี่นัทมีอะไรจะฝากนะครับ ฮัลโหล
เป็นไง
กลับมาได้กลับมาได้ เปลี่ยนแผนได้ผล <laughs> แต่เขาก็โหดดีเหมือนกันเนาะสุไลมานกับไอ้นี่
โอ้ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้ใช้ได้เลยเอาเหนื่อยเลยครับเดี๋ยวมีอะไรฝากส่งท้ายไหมผมจะปิดคลิปละ
ฝากอะไรอ่ะ
ฝากอะไรก็ได้เนี่ยพี่วงพี่วีซาเกมเขาก็ฝากไปหมดละ
บอกว่า ถึง แบบว่าถึงเก่าอ่ะแต่ว่ายังเก่าอยู่นะ
ถึงเก่าแต่ยังเก่านะ
นะฮะ
<laughs> คารมคมคายไม่เคยเปลี่ยนวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการรับชมด้วยวันนี้ขอบคุณพี่นัทจริงๆเลยคิดถึงจริงๆคู่หูเก่าผมนะวันนี้มาร่วมแข่งทีมกระชับมิตรกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้ามีคลิปดีๆมีอะไรดีๆเดี๋ยวมาลงให้ทุกท่านได้รับชมใหม่นะครับคลิปนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ